คนรุ่นเก่าไม่ได้หมายความว่าเขาหัวโบราณและล้าหลังครับ ส่วนคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำดีทำเลิศทำถูกทำปังไปซะทุกอย่างนะครับ ผมฟ้าครามนะครับ อยากจะขออนุญาตสื่อสารไปถึงคุณกิตติสิงหาปัตย์ครับ
คนในแต่ละรุ่นเนี่ย มันมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมบริบทที่คนรุ่นก่อนเนี่ยเป็นคนสร้างให้เป็นทอดเป็นทอดมา เช่นเราอายุ60เราต้องมาสร้างอะไรให้กับคนรุ่นลูกเรา กว่ารุ่นลูกเราจะโตมาเพื่อที่มาอะไรได้อย่างตัวเองเนี่ยก็แก่แล้ว แล้วก็มาสร้างกฎอะไรให้กับรุ่นหลานไปอีก มันโลกควรเป็นอย่างนั้นไง รุ่นใหม่จะเป็นคนรันสังคมคนรันประเทศ เราเป็นคนอายุ70-80 ปีเช่นกำลังร่างรัฐธรรมนูญใหม่สมมตินะ มันก็ต้องเอาคนเก่าที่เคยร่างมาร่าง เพื่อที่จะบอกเฮ้ยไอ้หลานมึงต้องอยู่อย่างนี้นะลุงทำให้เนี่ย หลานบอกเฮ้ยยุคผมเนี่ยผมอยากจะอยู่ชีวิตผมจะไปอย่างนี้นะ ว่าคุณคิดว่าดีแต่คนอื่นเขาไม่เอาด้วยแล้วอย่าไปดื้อ ทุกวันนี้เราเห็นคนแก่ดื้อเยอะเลยนะ ยอมเปลี่ยนไม่ยอม ฟังคนอื่นเลยคุณแก่แบบนี้ใช้ไม่ได้
ผมก็ต้องขอให้ความเคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณกิตินะครับ เพราะว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการการสื่อสารด้วย เราจะวิเคราะห์ถึงเรื่องของคนรุ่นเก่ากับความล้าหลังในการบริหารประเทศ อาจจะต้องมองให้ลึกลงไปอีกนิดหนึ่งมากกว่านี้นะครับ เจ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนรุ่นเก่าเขามีประสบการณ์ที่มากกว่า คนรุ่นใหม่อาจจะมีความโมเดิร์นมีความทันสมัยมากกว่า ผมเชื่อว่าในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าขององค์กร เป็นผู้บริหาร เป็นเจ้านาย จริง ๆ แล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาได้แสดงออก ได้เอาความคิดอันทันสมัยของเขาเนี่ยมาขับเคลื่อนมาบริหารประเทศบริหารองค์กร แต่ถ้าวัยรุ่นเหล่านั้นเข้ามา แล้วเอาตัวเองเป็นใหญ่ ไม่เห็นหัวผู้ใหญ่ ไม่เห็นหัวใคร จะเอาแต่สิ่งที่ตัวเองอยากได้ แบบนี้เนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ไอ้เปลี่ยนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆ มันต้องปรับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราควรจะมานั่งสื่อสารและพูดคุยกัน คนที่เขาทำไว้อยู่เดิมอ่ะมันก็ดีมากๆแล้ว อย่างโครงการอย่างของลุงตู่อย่างเงี้ย EEC SEC Land Bridge หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูง อะไรต่างๆ เหล่านี้มันต้องกำกับด้วยรัฐธรรมนูญ 60 มันต้องกำกับด้วยยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ไม่งั้นโครงการมันก็ไม่เสร็จ และตอนนี้ EEC เก็บกำไรมาเท่าไหร่นะมีคนมาลงทุนมากมาย ตอนนี้อีก 3 ปีเนี่ยสร้างเสร็จแล้วนะ รถไฟฟ้าตัดผ่าน 3 สนามบินเนี่ย ถ้าเราไม่มีอะไรคอยกำกับไว้เลยเนี่ยนะฮะ พรรคที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยบอกว่า Land Bridge ไม่เอา EEC ไม่เอาเว้ยไม่ชอบ ไอ้นู่นไอ้นี่บอกไม่เอาไม่เอาหมดเลย รถไฟฟ้าความเร็วสูงบอกไม่เอา ไม่เอาอะไรทั้งสิ้น ไอ้ที่มันดูเป็นคนรุ่นเก่าที่เขาทำมาเนี่ยล้าหลังแก่กะโหลกกะลามาทำไว้เนี่ยไม่เอาทั้งหมดเลย มันก็เปรียบเสมือนกับเวลาที่คุณกิติเนี่ยนะครับ สร้างองค์กรอันยิ่งใหญ่มา โดยที่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย เด็กรุ่นใหม่ ๆ มันยังไม่รู้เลยว่าปัญหาจริง ๆ ขององค์กรของเราคืออะไร แต่คุณกิติเนี่ยรู้ปัญหาขององค์กรมามีประสบการณ์มา แต่เราก็อยากได้ความทันสมัยที่มาช่วยคิดนะฮะมาช่วยกันบริหารองค์กรให้มันดีขึ้นถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่ว่าเอาคนรุ่นใหม่มา แล้วรื้อทุกอย่างในบริษัทเราไปเลย คุณกิติกล้าปล่อยให้ คนเหล่านั้นเนี่ยเขามาบริหารองค์กร จริงๆเหรอครับ โดยที่วัยรุ่นเหล่านั้นเนี่ยเขาก้าวร้าวด้วยนะ เขาไม่เอาเจ้านาย ไม่เอาเจ้าของ เข้ามา เอาแต่ความแบบโหฉันเป็นคนทันสมัยหัวใหม่อย่างเดียว ข่าวสามมิติอันแต่ดั้งเดิมเนี่ยไม่เอาไม่ต้องมีแล้วข่าวสามมิติอะไรมันล้าหลังไปแล้ว ไอ้ดนตรีที่มันดัง ๆ อยู่ตอนเนี้ยตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะที่มันดัง ๆ เป็นไวรัลอยู่ขนาดเนี้ยไม่เอาไม่ต้องมีแล้ว มันจะเป็น signature แต่มันเก่าไป มันเก่าแล้วไม่เอา ผมถามว่าคุณกิติจะรู้สึกยังไงครับ ผมขอบอกตรงนี้เลยว่า ไอ้พวกคนรุ่นใหม่ทั้งหลาย you ควรจะ respect พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย คนที่มีพระคุณต่อคุณ คนที่มีพระคุณต่อคนในประเทศ มีความ humble นะครับ มีความนอบน้อม สิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับ คุณกิติ เพราะว่า มันเกิน limit ครับ เขาเข้ามาบริหารประเทศ เขาสามารถหมิ่นสถาบัน พาคนหมิ่นสถาบันได้เลยเหรอฮะ ไม่คิดจะฟังอะไรกันสักหน่อยเหรอครับ เพราะฉะนั้นมุมที่คิดเรื่องของคนที่แก่ล้าหลังคร่ำครึก ไม่เสมอไปนะครับ เพราะว่าผมเห็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาพร้อมที่จะให้โอกาสคนรุ่นใหม่ และเขาก็ respect ด้วยซ้ำว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนประเทศ จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงองค์กรได้ ในขณะที่ คนรุ่นใหม่ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย คุณไม่ต้องไปโทษคนอื่น คุณไม่ต้องไปหาว่าเขาแก่ดักดานคร่ำครึก คุณไม่ต้องไปหาว่าเขา แก่กะโหลกกะลา แล้วคุณกิติไม่จำเป็นจะต้องไปชื่นชมอวยยศ ความวัยรุ่นขนาดนั้น แล้วคุณจะต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปแบบ support วัยรุ่นขนาดนั้น ในขณะที่ถ้าวัยรุ่นเขาทำผิดทำไม่ดีอย่างไรก็ตาม แล้วผมขออนุญาตฝากทุก ๆ สื่อเลยนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับว่าการที่จะเป็นสื่อที่ทันสมัยเนี่ยต้องเชียร์คนรุ่นใหม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ อย่างคุณกิติเองหรือพี่ป้าน้าอาหลาย ๆ คนผมขอฝากนะครับ ขอให้เราเนี่ยยึดคุณค่าของการเป็นคนรุ่นเก่าไว้ด้วยนะครับ อย่าให้ คุณค่ากับคนรุ่นใหม่ซะจนดูว่า คนแก่คน รุ่น หลังเนี่ยเป็นคนกะโหลกกะลาไม่ได้นะครับ เราจะปลูกฝังค่านิยมแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ เราควรจะ respect ซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้คุณค่า กับแต่ละเจนแต่ละวัย อย่างมีเหตุมีผล เพราะทุกเจนและทุกวัย มีคุณค่าในสังคมและประเทศครับ เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ นอกจากที่จะคิดเก่งแล้วเนี่ย ต้องคิดให้เป็นด้วย